ครับอีกส่วนหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คือในเรื่องของแรงงานนะครับแรงงานในภาคก่อสร้างที่มีพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านเฮานะครับมาเฮ็ดงานในพื้นที่ ทางจังหวัดอุบลราชธานีได้บูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่ตรวจสอบแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบทำงานผิดกฎหมาย หากพบสิถูกดำเนินคดีทันทีนะครับส่วนแรงงานที่มาถูกต้องตามกฎหมาย ยืนยันว่าสิได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายแรงงานคือเก่าเหมือนเดิม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการที่มีลูกจ้างชาวกัมพูชา เดินทางมาเฮ็ดงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยได้แจ้งให้ลูกจ้างทุกคนทราบว่าจะได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานไทยเช่นเดิมคือเก่านะครับพร้อมให้กำลังใจลูกจ้างให้เฮ็ดงานด้วยความตั้งใจ และก็มีความสุข พันเอกชัยพัฒน์เงินดีเจริญรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า มีความเป็นห่วงลูกจ้างชาวกัมพูชาในสถานประกอบการในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีทุกคน หากนายจ้างและลูกจ้างดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ก็จะสามารถเฮ็ดงานในประเทศไทยได้ตามปกติ ในขณะที่ปัจจุบันนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเน้นย้ำให้ตั้งใจเฮ็ดงาน และก็ฝากถึงครอบครัวของลูกจ้าง ที่อยู่ในประเทศกัมพูชาบ่ต้องเป็นห่วง ความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศก็ยังมีคือเก่า และก็กำลังเข้าสู่กระบวนการสันติ จังหวัดอุบลราชธานีมีลูกจ้างชาวกัมพูชากว่า 300 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพแรงงานกรรมกรก่อสร้างครับ ในขณะเดียวกันหน่วยงานภาครัฐได้บูรณาการตรวจสอบการลักลอบเข้ามาเฮ็ดงานอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ไปฟังเสียงท่านจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานีครับ
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ในการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวเราก็มีการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการลงพื้นที่ตรวจสอบการลักลอบทำงานของคนต่างด้าวนะคะ ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีเองเรามีพื้นที่ติดกับชายแดน 10 อำเภอสำหรับแรงงานต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานถูกต้องตามกฎหมายก็ยังคงทำงานได้ตามปกติ แล้วก็ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย แต่ถ้าแรงงานต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตทำงาน ก็จะถูกดำเนินคดีจับปรับผลักกลับประเทศต้นทางนะคะ และในปัจจุบันนี้สถานการณ์ของจังหวัดอุบลเอง ก็อยู่ในภาวะปกติไม่พบการลักลอบทำงานของแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายค่ะ
ครับทางจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานีก็ยืนยันว่า <coughs> ขออภัยครับ สามารถเฮ็ดงานได้ตามปกตินะครับ หากมาถึงขั้นตอนต่างๆ ขั้นตอนการนำเข้าแรงงานถูกต้องตามกฎหมาย ก็สามารถที่จะดูในราชอาณาจักรไทยได้ตามปกติ